ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิว วิธีการเปลี่ยนหลอ
อัมดูนจะใส่รองเท้า
ดไฟท้าย นะครับไฟท้ายไฟเบรกของ
อับดุลจะลง
รถยนต์กระบะ Toyota Mighty X นะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับอันนี้เปิดไฟไว้ก็คือ ไฟฝั่งซ้ายนะครับ หลอดติดปกติ แต่ดูฝั่งขวา ก็หลอดขาดนะครับหลอดไฟท้ายไฟเบรก ขาดนะครับ ไม่มีไฟติดขึ้นมาครับ ครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับเราก็จะ ถอดครอบฝาออกนะครับครอบฝาท้ายครอบไฟออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดกันครับ
ปล่อยน้องอับดุลก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูหลอดไฟท้ายกันนะครับนี่ หลอดไฟท้ายกับไฟเบรกนะครับเป็นหลอดขนาด12วัตต์นะครับหลอด12วัตต์ ครับขั้นต่อไปเดี๋ยวก็จะมา ถอด ครอบฝาไฟท้ายออกนะครับ สักครู่ครับ ครับขั้นต่อไปนะครับก็ เดี๋ยวจะมาคลายน็อตออกทั้ง4ตัวนะครับคลายน็อตยึดฝา ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ ตัวที่4ครับ ครับหลังจากที่คลายออกทั้ง4ตัวครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน
ข้างในครับข้างในขนมครับโอ้ โห ว้าว
ครับ พอคุณ ดูครับข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ
ข้างในมี
นี่หลอดที่เราจะเปลี่ยนก็คือหลอดนี้ครับเป็นหลอดไฟท้ายไฟเบรก ดูครับ นี่สภาพนี่ มันดำแล้วนะครับเนี่ยโอ้หลอดดำแล้ว
ดำแล้ว ดำแล้ว
ใช้มานานแล้วครับ
ใช้มานานแล้วครับ
วิธีที่จะเปลี่ยนนะครับก็คือ
วิธี
ต้องถอดออกมาก่อนถอดจากตัวนี้ สำคัญตรงถอดเนี่ยครับบางคนไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครรู้ก็
ฝากกดติดตามและ
ปล่อยผ่านไปเลยครับถ้ารู้ ก็ วิธีถอดนะครับก็ ให้ดันเข้าไปกดหลอดตัวนี้ครับหลอดตัวนี้กดเข้าไป ปึ๊บแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนิดนึง จึ๊บ ออกมาแล้วครับ นี่ดูก่อนครับนี่เขี้ยว จะเป็นเขี้ยวแบบจุดๆสองเขี้ยวแบบนี้นะครับ ต่อไปวิธีใส่นะครับ
นี่ครับ
อันนี้เอามาขอดูหน่อย ดูหลอดเก่าเมื่อกี้นะครับดำปีเลย โอ้ดำปีเลยครับ
อยากให้ดูนี่ครับ
โอเคครับ
ไปสีเป็นแบบนี้เลย
ใช่สีมันดำแล้วครับอับดุลบอกครับ
สีไอ้ทำไมสีมันเป็นแบบตรงนี้
ต่อไปวิธีใส่เดี๋ยวมาดูวิธีใส่นะครับ นี่ครับ
นี่
หลอดที่เตรียมไว้
นี่
วิธีใส่ก็ ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ
นี่ครับ
เอาอันนี้ออกก่อนครับ ใส่กลับไปที่เดิมแบบนี้
อันนี้ครับ
ไปที่เดิมปึ๊บ
อันนี้ครับอับตู
มันจะมีล็อกของมันอยู่เดี๋ยวก่อน
นี่ครับ
นี่ใส่ให้ตรงล็อกก่อนนะครับอันดับแรกใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปนิดนึงครับออกแรงนิดนึง แต่อย่าแรงมากนะครับเดี๋ยวหลอดแตก กดเข้าไปครับ ก็สังเกตได้ครับมันจะมีแรงดันสู้มือออกมาเหมือนสปริงอะไรสักอย่างที่เรากดสปริงไปครับ ก็กดลงไปแล้วก็บิดไปทางขวา ปึ๊บ
มาครับมา
บิดไปทางขวาครับมันก็เข้าล็อกแล้วครับ นี่ครับ เอาวินออกก่อนครับ วิธีถอดเอาใหม่นะครับ กดลงไปแล้วก็บิดออกทางซ้ายนิดนึงออก วิธีใส่นะครับ เอาเมื่อสักครู่วิธีถอดนะครับพูดผิด ต่อไปเป็นวิธีใส่ครับ ดันเข้าไป บิดขวา อ๋อรู้สึกรอบนี้เข้ายากครับ เดี๋ยวยังไม่ตรงล็อกเอาไหม โอเค นี่ครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะลองไปเปิดไฟดูนะครับ
เออ มาเล่นมาเล่น
ครับ ตอนนี้ลองเปิดดูแล้วนะครับลองเปิดดูก็จะสังเกตเห็นหลอดไฟ หลอดมีแสงสว่างขึ้นมาครับ ก็แปลว่าใช้ได้แล้วติดแล้ว น้องวินครับ ลองไปเหยียบเบรกให้พ่อดูหน่อยครับ ช่วยเทสหน่อยครับ กดเอามือกดก็ได้มือกด กดอีกครั้งครับปล่อยแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ครับก็นี่ครับเป็นอันเรียบร้อยครับก็ติดแล้ว วิธีประกอบ ก็ต้องประกอบ ฝาครอบไฟท้ายเข้าไปคืนนะครับ ก็วิธีประกอบ ใส่ฝาครอบก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ ก็เริ่มมาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ เอาให้เข้าล็อกเดิมนะครับ เข้าล็อกเดิม ใส่น็อตเข้าไป ก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับทั้ง4ตัว ขันน็อตให้แน่นให้ตึงพอประมาณนะครับ ก็ไขครบทั้ง4ตัวแล้วครับ 1 2 3 4ก็ครบทั้ง4ตัวก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็
เด็กไปปิดทัว
เดี๋ยวไป test อีกรอบนะครับขอ test อีกรอบ ขอไปน้องวินครับ ไปเหยียบเบรกใช่อับดุลครับ ต้องเรียกว่าอับดุลครับ ต้องไปเหยียบเบรกให้ดูก่อนครับ ทดสอบ อ๋อติดแล้วครับติดแล้ว อีกครั้งหนึ่งครับ เอามือกดเลยครับ โอเคติดแล้ว
น้องขอเล่นดินหน่อย
อันนี้ทดสอบเปิดไฟท้ายแล้วนะครับ เอาน้องวินไปเหยียบอีกครั้งหนึ่งครับเอามือกดก็ได้ครับ อีกครั้งหนึ่งแล้ว
น้องตัว
อับดุลกำลังไปทดสอบนะครับตอนนี้เปิดไฟไปแล้ว ติดแล้วครับก็ติดปกติใช้การได้ปกติแล้วครับ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมครับที่รับชมนะครับก็ ขอบคุณคุณผู้ชม
เฮล
และก็รบกวนคุณผู้ชม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบครับขอบคุณครับ
โอเค